ผลการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยเล่นประทับใจบุกไปสู้เอสโตเนียสนุก วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เอสโตเนียทีมอันดับ 115 ของโลก พบกับทีมชาติไทย อันดับ 112 ของโลก ลงสนามฟาดแข้งเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่อาเลคอกอารีนาประเทศเอสโตเนีย รายชื่อ 11 ตัวจริงฟุตบอลทีมชาติไทย กำพล ปฐมอัคคกุล GK เอเลียสดอเลาะ กฤษดากาแมน ซี ชานณรงค์พรหมสีแก้ว ยศกรบูรพา บดินทร์ผาลา จักรพันธ์ไพรสุวรรณ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล จักกฤษลาภตระกูล วีระเทพ ป้อมพันธ์ ทริสตองโด เริ่มเกมครึ่งแรกเอสโตเนียได้ลุ้นก่อน2ครั้งและไทยก็ได้ตอบโต้บ้างในนาทีที่ 10 จากจังหวะยิงของบดินทร์ผาลาที่ไปติดเซฟและยศกรบุรพาโหม่งซ้ำหลุดกรอบออกไป หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเข้าทำสูสี แต่ก็ยังจบสกอร์กันไม่ได้ทำให้สกอร์ยังคงอยู่ที่ 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 60 ไทยเปลี่ยนผู้เล่น 3 คนด้วยการส่งอาทิตย์เบิก เจมเบเรสฟอร์ดและพิชาอุทราลงสนาม จากนั้นนาทีที่ 71 มาตินเวตคาวไหลให้เฮนริอานิเย่หลุดก่อนยิงตามน้ำเข้าไปให้เอสโตเนีย นำทีมชาติไทยก่อน 1-0 และในนาทีที่ 76 บดินทร์ผาลาเปิดให้จักรพันธ์ไพรสุวรรณโขกเข้าไปให้ทีมชาติไทยไล่มาเป็น 1-1 เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกม 90 นาทีทีมชาติไทยเสมอเอสโตเนีย 1-1